ร้อยรักรวมใจ สานสายใยมุทิตา วันเกษียณแห่งศักดิ์ศรี คุณความดียั่งยืนยง จากใจครอบครัวอุดรธานีหนึ่ง ในวันที่ สามสิบ กันยายนของทุกปี ในทางราชการของไทย นับเป็นวันสิ้นปีงบประมาณ และสำหรับข้าราชการที่อายุครบ หกสิบ ปี ในปีงบประมาณ ยังถือเป็นวันแห่งความทรงจำอีกวันหนึ่ง เพราะจะเป็นวันสุดท้ายของการเป็นข้าราชการ บูระเรือง เลื่องฟ้า นาคร พาสุขสม บวร ศาสตร์แล้ว พรหมสิทธิ์ประสาทพร ท่วนทั่ว สิงห์พญากล้ากลั่นแกล้ว ปกป้องภัยพาน อุทิน อุทัยแสง โรจน์เรือง นิกรมนประเทืองเปลืองล้ำ ธีระส่งศรีเมือง เลืองนามนาคร สารทิศย่อมยอย้ำ ยกย่องสรรเสริญ ไพโรจน์เรื่อง รุ่งฟ้า ไพศิษฐ์ บุญสมอุดมวิทย์เลิศล้น นนทะพาดวงจิต ชุ่มชื่นอาวรณ์ บุตรแห่งพุทธพ้น กิเลสล้วนธรรมงาม วิทยาสถิตอยู่ ผู้พงปราดเฮย บรรวิทย์ธรรมรงส่งเสริมเศษ เทศย่อมยอยศยง อย่างยิ่งยอดพร วิทยาบันเทศ ทั่วล่าสรรเสริญ จำรัดเจิดจำรูนจรัสแสง สีส่องธรรมแสดงเพลิดแพล้ว ภูผาศิลาแกล่ง กล้าดุจมโนใน วงวานวิสุทธิ์แล้ว ก่องแก้วธรรมใส พิเศษพิสุทธิ์ล้ำนรชน คำดีพริ้งเพราะล้นอบอุ่น บุญสร้างส่งเสริมกมล สะอาดเอี่ยมนา พิเศษคำดีบุญ บ่อร้างทางธรรม ไกรเกริกเกียรติกึกก้องเกินก้ำ ยะสิทธิ์ย่อมเสริมย้ำยอส่ง เหมะห่อนมากล้ำ เลอค่ามากเฮย ทุลินละอองทรง ค่าล้ำนพคุณ สุชนสุพลพร้อมสุจิต วิทย์ว่องไววิสิทธิ์เลิศแล้ว คำคมคงความคิด ติดตรึงตราแฮ ดวงจิตใสดั่งแก้ว ก่องแกล้งแสงใส วีระกล้าแกร่งแกล้วกำพล พงผู้เผ่านรชนแกล้วกล้า พมพรประสิทธิ์ผลผู้สร้างสุขเฮย บุตรธรรมเทิดเกษาใส่เกล้ากมลคลอง ทราเทียนผู้สืบเชื้อสาย พงเผ่าผู้กล้าไกลแกว่นกล้า เก่งกว่าล้ำลบในแดนด้าวดินเฮย สิงสีไปท้ายท้า สู้แท้อาทัน อุไรเรืองค่าล้ำนพคุณ ราแรมไปร้างบุญเบิกค้ำ กองธรรมก่อค้ำจุนหนุนช่วยชูนา จันกระจ่างสว่างล้ำสุขล้ำธรรมแสวง วาระจิตน้อมนำส่องใส นิดน้อมกมลในใจแล โศกสลดกรรมสดใดไปศูนย์จิตเฮย สีสุขส่งสุขแท้สุขสุดเกษมสัน เอกเอ่ยเอื้อนอวยพจน์พจีนาถ อัฏฐกถาประพาสเพลาะพลอง ภูมิธรรมก้องนพกาศ ธรรมวัจนะเฮย ชื่นชมบุญแซ่สองผู้ล้ำธรรมเกษม คำงามพลิ้งเพราะโสดกระแส ผินภพประสบแท้ธรรมเลิศ โสมแสงผ่องพันแถงทะไงลับเหลี่ยมโลก ส่องในกมลประเสริฐเลิศล้นชนชม หนูมุสิกเปลืองปราดฉกาจไกล เถื่อนถ้ำสมบูรณ์ไพรใหญ่กว้าง ประโพธิแจ้งในพุทธธรรมเฮย ชะนังปริ่มบุญสร้างส่งให้สุขเกษม คำสุขส่องสว่างเรื่อเรืองรอง พองพันละอองทองผ่องแท้ สว่างใสไปเศร้าหมองทองธรรมชาติเฮย สีศักดั่งทองแลเลิศล้ำคำงาม สุชาติสุธรรมปรากฏงาม ถิ่นท่านประสาทนามสิทธิ์ให้ สิทธิมงคลงามตามธรรมบทเฮย อาจประหัตสิ่งร้ายผ่านร้ายด้วยธรรม สิริลักษณ์รูปล้ำนารี กัญญายอดยุวดียิ่งเยี่ยม คำใสส่องสว่างสีเจิดจิตจรัสใจ ดวงกมลล้นปริ่มเปี่ยมธรรมท้นกมลใน โชคชัย ชัยโชคชื่น ชนชม ทวีสิน ทรัพย์สม สืบสร้าง สายใยใฝ่นิยม นอบน้อมในธรรม ประดิษฐ์โดยมโนกว้าง อ้างธรรมอาราธนา
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวันพอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอเมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอแม้ห่างกันเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกันเอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉันทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกันเอ่ยแค่เพียงคำลาพ้นค่ำคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน